ขยับตัวไปตามๆกันสำหรับขุมพลังดีเซล สองจุดสอง ลิตร MaxForce จาก Isuzu หลังจากแนะนำในเมืองไทยเป็นที่แรกในโมเดลกระบะจาก Isuzu และ Mazda ล่าสุดถูกแนะนำในตลาดออสเตรเลียแล้วนะครับ ไม่เพียง Isuzu D-Max ที่ได้เครื่องยนต์ใหม่อย่างที่เรานำเสนอไปเท่านั้น ฝาแฝด Mazda BT-50 ในแดนจิงโจ้บรรจุดีเซลใหม่ในกระบะดังกล่าวเช่นกัน แน่นอนว่ามาทดแทนดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเดิม ที่เมื่อก่อนมีให้เลือกเพียงรุ่นย่อยเดียว ซึ่ง สองจุดสอง ลิตรใหม่มีให้ลูกค้าจับจองมากขึ้นเป็นสี่รุ่นย่อย จุดเด่นที่ความแรงมีมากขึ้น ความประหยัดน้ำมันดีขึ้น และปล่อยมลพิษลดลง ทั้งยังมีความสามารถในการลากจูงเพิ่มขึ้นอีกด้วย Mazda BT-50 สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลใหม่ พิกัด สองจุดสอง ลิตร สเปคทางเทคนิคไม่ต่างไปจากเมืองไทยนะครับ คือกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที สี่ร้อย นิวตันเมตรสำหรับแรงบิดที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดมาในรอบต่ำกว่าดีเซล หนึ่งจุดเก้า นะครับ ทั้งยังมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ รวมถึงติดตั้ง Auto Stop and Start ให้เป็นมาตรฐานทุกรุ่น ช่วยลดการปล่อยค่าไอเสีย ซี โอ ทู ต่ำลงประมาณ สิบเจ็ด กรัมต่อกิโลเมตร และยังให้ความประหยัดน้ำมันที่ดียิ่งขึ้นประมาณ สิบสี่จุดสอง ถึง สิบห้าจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับเครื่องยนต์เดิมอย่างดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี มีความสามารถในการลากจูง สาม ตัน ดีเซล สองจุดสอง ลิตรใหม่ รองรับงานหนักมากขึ้นเป็น สามจุดห้า ตัน เทียบเท่าคู่แข่งอย่าง Ford Ranger และ Toyota Hilux นอกจากนี้ ในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ยังเพิ่ม Auto Stop and Start เช่นกัน ตามข้อมูลอ้างว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในด้านความประหยัดมากถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าไอเสียต่ำลง ยี่สิบ กรัมต่อกิโลเมตร ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากกฎเกณฑ์คุมไอเสียโดยรัฐบาลออสเตรเลียที่มีความเข้มงวดมากขึ้น มิเช่นนั้นจะถูกปรับเงินจากรถทุกคันที่ออกจำหน่ายประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อคันนั่นเอง บี ที ห้าสิบ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกในรุ่นดีเซล สองจุดสอง ลิตรใหม่ รวมทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย ในเกรด เอ็กซ์ เอช ที่สำคัญคือรองรับการขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยนะครับ เริ่มจากตอนเดียวหัวกระสือ ขับ สอง เกียร์ออโต้ คิดเป็นเงินไทยประมาณ แปดแสนสองพัน บาท สี่ ประตูขับ สอง เกียร์ออโต้ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สี่ ประตูหัวกระสือ ขับ สี่ เกียร์ออโต้ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาท และ สี่ ประตูขับ สี่ เกียร์ออโต้ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ปิดท้ายกับความนิยมระหว่าง สอง ตลาด คือออสเตรเลียและไทย พบว่าในช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้ Mazda BT-50 ขายออสเตรเลีย หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบห้า คัน ส่วนไทยขายได้ ห้าสิบเจ็ด คันเท่านั้น เฉลี่ยการขายต่อเดือนในออสซี่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คัน ส่วนไทยมีตัวเลข เจ็ด คันต่อเดือน ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ต่างกันมากเลยนะครับ แม้ไทยจะเป็นฐานการผลิตและส่งออกทั่วโลกก็ตาม ทำให้ออสเตรเลียคือเมืองหลวงของปิกัพ Mazda ทุกครั้งที่มีการเปิดตัวใหม่ก็จะมีขึ้นในออสเตรเลียก่อนใครเช่นกัน และทุกคนมีความเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ